โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พ่อใหญ่อูมามิครับกินข้าวอยู่หน้าครับกินข้าวกับพอครับกระนุกวัดครับนายอยู่หน้าครับนี่ครับที่เขา อ่าที่เขาครับที่เขาข้าวเหนียวครับ ตำเมียงครับนี่ตำเมียงโปรเทศไข่
ฮ่า
โปรเทศไข่ตำเมียงไก่กับโอนที่กันครับผักหลากหลายครับวันนี้ครับ
ตำยังตำแตงบ่
ผักอีเลือดผักอีเลือดตำแตงก็มี ปนเห็ดตำเมียงครับ นี่นะครับวิธีอีสานกินแนวนี้แหละซ้ำนี่แหละผักกระถิน ครับผักกระถินพี่น้องครับ
อืม
อยู่ไฮอยู่หน้าครับกินซ้ำนี่แหละครับ แสงกว่างทั้งทินหมดเลย
ไว้
ทั้งทิน
บ่จักวันเพ่งบ่เพิ่นเขาอะไรมันใกล้ บ่จักสิเพ่งนี่เพิ่น กันดับตรง ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวให้ดี
เดี๋ยวหักมันเป๋ฮ่าฮ่า
งงกับมั้ย
อืม
เอาแสไหมนะนั่นแสไหม
กินเขาครับยังให้อยู่หน้า โอ้หวานหรือเปล่า
นั่นก็บ้านน้ำ
ฝนสิตก
คือยังโขกหมกขี้แมงอยู่บ้านเลี้ยววงกอง ผมบ่มีเลยคนลงคน โอ้ มันลูกหัก
โอ้ยง่ายสถานที่ดีๆก็บ่เนาะ
เพราะว่ามี
นัวแดดมาทั้งเจ้า
เออดีกินตากแดดครับมันครับ ลุงหัดเห็นมันพอคือคือครับ มันก็คืนครับครับ ก็คืนก็มี
โอ้ยขึ้นก็ขึ้นจนเข่า
เละมาปะเขาก็มี โอ้เผ็ด
ช่วงว่างหันว่ามีก็กระเป๋าที่เนาะ เหลืองเบิดเนาะ
เด้ก็คืนครับกับตำเมียงครับ
เฮ็ดตัวพี่
ทำยังไงครับ ทำ
นกกระตุ้งมามาอยู่
ฮะ
ให้ไงเห็นไหม
ทำยัง
ที่ว่าเดี๋ยวกันดำ
อยู่หน้าสุดที่มันห่องอยู่มือ
เป็นว่าสิเป็นตอน
ทำไมว่าบ่เผ็ดบ่ คือพอดี
พอดีแล้ว
ตำเมียงเนาะ ตำเมียงเลย
นอนแดด
ฮะ
นอนแดด ที่ยับไปพี่เคยเลย แบบแบบ
กินตากแดดยังอิ่มไหม
เรื่องเรื่องนี้
อืมทำอย่างที่แซ่บ
พวกมัน ในบ้านเนาะ เป็นไงเนาะ อืม
ทำอย่างแซ่บเลยลุงวัด
ว่าเป็นไงเอาไว้
อืม นั่นแหละ
อืมแซ่บแซ่บ
ทดเอา เป็นแนวเก่าละดิน้องแนวใหม่มึงแนว
มันเหมือนห้องบวช
เอาแพ้วนี่ครับแพ้วครับ แพ้ว
โอ้ย จนบ่ายสาม นอนอยู่พี่
เฮ็ดไข่ครับแค่ต่อยปนให้กิน ข้าวเที่ยงบ่ายสามมันให้กินครับใครจะเวียกอะไร ไปรุมเนาะ ร่างเนาะ ขึ้นรถไปรุมเนาะ ให้เอาข้าวเดียว
หน้าพญาขนเขายิ่งหรอวะ ทางทาง
ห้องบ่
น้องมือห้องนี้หน้าพันศักดิ์ห้องเสือ ตัวทางนี้จริงๆ
เอาข้าวเดียว
การนี่ตัวกำอย่างนะ
บ่ายสามสิบอย่าง ทดตำแกงกัน ไม่ได้ตำแกง
ต้องหอนต้องเพชร ดาวเหลือมาทางผีมา เนี่ยอย่างมันก็ใคร
กับโบลมดีเลย
หาอยู่ทางเดียวบาท
เฮ็ดหยังเนี่ยสิ
นะมันก็ตากแดดนะครับพี่น้องครับ สุดเศร้าหน้า ห้อเมียงห้อเมียงนี่เอื้อนตำเมียง
เกลือนี่กรอบ เกลือนี่กรอบดีเนาะ
บ่ก็บ่เบิ่งกล้องเพิ่น
เอา มาเบิ่งแล้ว บ่อยู่น้ำผู้กินเนาะ
ไปมองความที่นั่น
ให้ห้อยบ่ว่างครับวันนี้ครับให้ห้อย ข้าเอาง่วงออกลูกอีกตัวหนึ่งครับ คือจะกินหนองง่วงอีกตัวหนึ่งอยู่ ออกลูกมาข้อไล่มันอ่อยของเพิ่น มันก็จมไม่ดม
ที่ดำบอก
บ่เดี๋ยว
สมอย่างมุ่ง
ก็การ
อืม อย่างนี้ข้อกันให้มา
เอามาเดี๋ยวมาบ่ายสาม
ได้ว่า ผมบอกว่า อันที่บัวเหลียงตรงนั้นเนาะ
อ่า
เอายานวดตัวหน่อยของสอ
นุบหรอบ่ หึ
มันมีแนวหัดปันนี่
กระดิ่งเนี่ย
หัดจนหักนี่
อืม
แม่น วันวันของสอ
เดี๋ยวนะย้ายเรื่องให้กินแบบ อยากกินน้ำมาอยู่
อยากจะบวม
อืม
เอายานวดนวดเห็นสอ มันคนละแนวที่กับตัวโมแมนเดียว
นะ
คนละแนว
งัวข้อบวมครับพี่น้องครับ
มันคนละแนว
ข้อบวม
มันอันเดียวกัน คนละอัน
ยาแก้อักเสบนะดีกรด เป็นแผลกัดได้คอกซ่าครับดึกเลยครับ
คนละแนว
เนื้อมีรักษางัวเองครับไม่ต้องไปจ้างให้หรอกตัวเองด่วน เอ็ดก็ได้หอยลอยเมียบอกว่ายังไงสร้างมันตายตายแล้วอายหันตายข้ามือเฮาอย่างงัวเฮาแล้วครับ
ว้า ไปยัง
อืม
กินได้
มันสุกก็มากินกี่ นี่ดอก
ไกลหลายครับพี่น้องครับแต่อะไรไปนั่น เอานุ่งกัดบ่ซี่หมกไป หมกไป
กล้วยป่ะ
กล้วยเด้อชิมมั้งกำเมียงเด้อ
มีก็ใบม่วง
ยังกับว่ากระโดด
ถ้ากระโดดก็มี
อ๋อปากคือจีกเลยว่าจะ
ทางเลย
นี่ฟังข้างหลังพวกย่างไง
ตรงตก
ดินเขา
นกเขาบ่
เออ
ไปเย็นจับไว้ จับไว้จับไว้
อืม
เออว่า
ใส่ต้นตะกุโอ้ย
อืมเข้ากันก็มีอย่างเลย
เออมันขันเนี่ย
มันนำ
ขันขันอยู่หันละ
บริม่วงกินอย่างดีก็
อืม ยอดกินอย่างครับ
โอ้ยฟาดฟาด
เข้ากันค่อย
พวกนี้ใกล้พี่น้องครับแซ่บๆครับวันนี้ครับ ฝากไปกับซีสู่ต้นครับมีโอกาสได้กินแนวรีบ้านนะ งั้นเก็บธรรมชาติครับ
เอากินอย่างเด้อ
หืม ยังอยู่ตัวฟังสายพี่น้องเอ้ย อืม เช็คหายดีเด้อบัดเด้อปานว่าอึดไหม
ปลาลูกคอกบ้านออกลูกนี่แม่ แม่นอยู่ดอก มันเป็นแพร่อยู่ มันใช้ปลาลูกคอกออกลูก
บ่ค่อยไง
ตัวดินต่ำๆเลย
อืม ทำกล้วย
โอ้เขียดมันรอ ถึงไงปะนัง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
ครบหอมเนาะ
เฮ้ยแซ่บครับพี่น้องครับมานี่ พยทุ่นพยทุ่นแขวผมมีที่ใหญ่ลือครับ ยังไง
หนุ่มที่
อืม ปีเขาจะเจ็ดสิบปีนี้
ที่ไหน
เจ็ดสิบ เอา เดี๋ยวร้อยปีได้อยู่บุนี่
ว่า
มันก็ว่าผู้คนละ
แต่มันเป็นหยังอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยร้อยปีแล้วไม่เลี้ยงวัวเหรอ
หลังก็ไปนี่จาก
เฮ็ดบาปแล้วแท้
พญาจันทร์เนี่ยสี่เฮียยังพญาจันทร์
สี่หกสี่เจ็ดพอดี
เฮียเจ็ดตายพญาจันทร์ ไปทุ่นเสียร้อยปี
เลยวันเกิดไปสามมือเว้ย เกิดวันที่สามเมษาตายวันที่หก
โอ้ พันร้อยปี
ฮะ
พันร้อยปีหลานไปเนี่ย ไปนี่จาก
หมายขั้นร้อยปีปานคนไปก่อนดอก บ่อยู่เมืองดอกไป
โอ้แซ่บพี่น้องครับ งานอยู่หน้าก็ได้กินนี่แหละตำเองกินเอง อืม
ร้อยปีก็ดี ได้หกปีอยู่บ่จัก
มันเพ่งเนาะ กินเพ่งเนี่ย
ฮะ
กินเพ่งจะมากันไปวัดเนาะมาด้วย
กินเขาจังหวัดตีกวางยังแรงมานี่ บรรยากาศพี่น้องครับ
ไปวัดไปว่าดิ ตอนนั้นมากสวย
อ่ะแซ่บ
ทำ
มาแรงอยู่ไทย บนเฮ็ดยางเสียนพี่น้องเบิ้งครับมาแรงครับ ไปเฮ็ดยางเสียนมา เฮ็ดลิ้นจือเพิ่นเอิ่น ให้ยางเสียนมาให้ย่างบนมาแรง ฮะครับ อ๋อ แล้วคลิปนี้ครับวันนี้มามีครับกับน้องวัดความเจียครับนะครับมีขอน้ำกันครับมีโอกาสได้กินขอน้ำเพลิน พาเข้ามาสวัสดีครับ